สวัสดีค่ะ ดรสังกมานและคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ วันนี้มาว่ากันต่อนะคะ ถึงเสียงของบรรดาผู้สนับสนุน Republican ผู้ที่สนับสนุนให้โดนัลด์ทรัมป์ได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐคนที่ สี่สิบเจ็ด กันบ้างนะคะ ว่าเขามีความเห็นอย่างไรต่อรัฐบาลชุดปัจจุบันที่อยู่ภายใต้การนำของพรรคเดโมแครตและเขามองไปถึงอนาคตอย่างไร ในขณะที่พรรคเดโมแครตนะคะ ซึ่งคามาลาแฮร์ริสเนี่ยชูนโยบายว่าเธอมีทางออกนะที่จะสร้างอนาคตใหม่ให้กับประชาชนและประเทศนี้ ฝั่ง Republican ผู้คนกลับมองว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่พวกเขาสิ้นหวังค่ะนะคะเอ่อเงินที่มีอยู่ในกระเป๋าเคยมีค่านะคะค่ามันหดลงอย่างรวดเร็วนะคะและก็ถ้าเทียบกับในยุคที่โดนัลด์ทรัมป์เคยเป็นผู้นำของสหรัฐเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย มันหมายความว่าตอนนี้เนี่ย ที่หนักที่สุดเลยที่เจอก็คือปัญหาเศรษฐกิจค่ะนะคะคนเบื่อหน่ายกันมากกับปัญหาเศรษฐกิจในปัจจุบันนี้เรียกได้ว่าแพงทั้งแผ่นดินนะคะถ้าพูดถึงเรื่องภาษีภาษีปรับขึ้นแทบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นภาษีบ้านภาษีที่ดินใครที่มีบ้านเป็นของตัวเองใครที่มีที่ดินเป็นของตัวเองเจอเก็บภาษีหนักมากรวมไปถึงค่าสาธารณูปโภคนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเก็บขยะ ราคาน้ำมันแพงหมดนะคะและมาดูราคาของกินของใช้กันบ้างค่ะ หลายคนนะคะบอกว่า ราคาเนี่ย แพงขึ้นนะคะถ้าคิดโดยเฉลี่ยเนี่ยราคาของกินของใช้แพงขึ้นทุกๆ สองถึงสาม เดือนยกตัวอย่างง่ายๆเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วมีเงินเพียงแค่หนึ่งดอลเนี่ยนะคะหนึ่งดอลลาร์สหรัฐเนี่ยยังสามารถซื้อเบอร์เกอร์กินได้หนึ่งชิ้นแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เงินหนึ่งดอลลาร์ซื้อเบอร์เกอร์ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าราคาเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นมันปรับตัวขึ้นไปเป็นหนึ่งดอลลาร์ยี่สิบเก้าเซนต์ทีนี้มาดูราคานมกันบ้างนมหนึ่งแกลลอนนะคะซึ่งมีปริมาณไม่ถึงสี่ลิตรนะคะเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยหนึ่งแกลลอนราคาอยู่ที่สองดอลลาร์สิบเก้าเซนต์มาเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือ สองพันยี่สิบสี่ ราคานมปรับตัวขึ้นมาเป็นสามดอลลาร์สามสิบเก้าเซนต์นะและมาดูรายเดือนกันต่อวันที่ สิบ ตุลาคมคือคนที่เล่าให้ฟังนะก็บอกว่าเขามีเขามีใบเสร็จเก็บทุกเดือนนะเป็นแม่บ้านที่ที่ที่ขยันมากนะเขาบอกว่าเดือนตุลาคมราคานมเนี่ยมันขึ้นมานะคะเป็นสามดอลลาร์สี่สิบเก้าเซนต์อาจจะคิดว่าแพงขึ้นมาแค่สิบเซนต์มันไม่เห็นแพงตรงไหนแต่ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดูค่ะมันแพงขึ้นมา สองจุดเก้าห้าเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ มาดูราคาขนมปังกันบ้างอันนี้เห็นได้ชัดเพราะว่าคนที่นี่เขานิยมกินขนมปังกันเป็นอาหารหลักใช่ไหมคะเมื่อปีที่แล้วราคาขนมปัง สองดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ต่อหนึ่งแถวแต่พอปีนี้ราคาขนมปังถีบตัวขึ้นมาเป็นห้าดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะราคามันปรับพุ่งขึ้นมาถึง แปดสิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะส่วนราคาไข่ค่ะ ราคาไข่ก็ปรับขึ้นเช่นกันนะคะจากสองดอลลาร์สามสิบเก้าเซนต์เมื่อปีที่แล้วมาเป็น สองดอลลาร์แปดสิบเก้าเซนต์ต่อหนึ่งโหลนะฮะและถ้าหากจะไปดูราคาน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายกันบ้างนะฮะเขาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยราคาอยู่ที่สี่ดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะปีนี้มันปรับเพิ่มขึ้นมาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะขายอยู่ที่ขวดละแปดดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์นะฮะเอ่อเมื่อของแพงขึ้นปัญหามันก็ตามมาสิคะก็คือมีขโมยขโจรเยอะขึ้นค่ะนะคะบรรดาร้านรวงต่างๆเนี่ย บางแห่งนะคะถึงกับต้องปิดตัวไม่ว่าจะเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะร้านขายยานะคะต้องปิดตัวเพราะอะไรคะเพราะทนขโมยไม่ไหวค่ะนะคะที่นี่เนี่ยนะกฎหมายของบางรัฐค่ะ อย่างเช่นรัฐวอชิงตันรัฐแคลิฟอร์เนียถ้าขโมยสินค้ามูลค่าไม่เกิน หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐตำรวจจะไม่ดำเนินคดีนะคะเพราะว่า มองว่ามันเป็นคดีลักเล็กขโมยน้อยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจึงทำให้เกิดผลกระทบตามมาค่ะเมื่อปัญหาสินค้าแพงนะคะ homeless เยอะขึ้นโจรขโมยก็ชุกชุมขึ้นค่ะคือชาวบ้านบอกว่า สภาพแบบนี้เขาอยู่กันไม่ได้แล้วอีกต่อไปนะคะบางคนนะคะก็ก็ถามเขาโดยที่ยังไม่ได้ถามเขาก่อนเลยนะว่าเขาเป็น Republican หรือว่าเขาเป็น Democrat นะฮะเขาบอกเลยว่าถ้าเขาเลือกประธานาธิบดีในถ้าเขาจะไปโหวตนะคะไปโหวตในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ตามเวลาในสหรัฐเนี่ยเขาจะโหวตให้ทรัมป์ถามว่าเพราะอะไรเขาให้เหตุผลมาสามข้อนะคะ อันนี้เป็นคนหนึ่งเขาบอกว่าเขามองว่าทรัมป์เนี่ยเป็นนักธุรกิจค่ะและนักธุรกิจเนี่ยคงจะไม่ยอมให้สหรัฐเนี่ยต้องเสียผลประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เขาพูดถึงคือว่าทรัมป์มีเลือดรักชาติเพราะฉะนั้นทรัมป์ก็คงจะทำทุกอย่างล่ะเพื่อให้สหรัฐเนี่ยมีความมั่นคงและอย่างที่สามอันนี้อันนี้ก็เก๋มากเลยให้เหตุผลที่น่าสนใจเขาบอกว่ายุคทรัมป์เนี่ยเป็นยุคที่ no war ค่ะคือไม่มีสงครามนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยพอไม่เกิดสงครามทรัมป์นะหรือรัฐบาลของทรัมป์เนี่ยก็ไม่ต้องเสียงบประมาณซึ่งมาจากภาษีของประชาชนเนี่ยไปให้ชาติอื่นเพื่อการทำสงครามแต่ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกันกับยุคไบเดนนะฮะซึ่งมีสงครามเกิดขึ้นห้า ห้าสงครามใหญ่ๆเนี่ยทำให้ต้องเสียงบไปกับกองทัพค่ะและนอกจากนี้แล้วอีกปัญหาหนึ่งนะคะที่ที่เขามองพรรคเดโมแครตอย่างไม่พอใจก็คือว่าอาแขนรับผู้อพยพค่ะเพราะฉะนั้นแล้วภาษีของประชาชนส่วนหนึ่งเนี่ยมันต้องสูญไปกับ รัฐสวัสดิการและบางคนนะคะก็วิจารณ์นโยบายบางนโยบายของแฮร์ริสด้วยนะคะโดยยกอย่างเช่น การยกเลิกการทำแท้งเงี้ยเขาบอกว่าถึงแม้ว่านโยบายของแฮร์ริสเนี่ยจะทำเพื่อ human rights หรือว่าสิทธิมนุษยชนแต่ว่าถ้าหากว่ามองกันในอีกแง่หนึ่งเนี่ยควรจะต้องคำนึงถึงกลุ่มที่ตกเป็นเหยื่อ ของการข่มขืนด้วยหรือกลุ่มที่ ตั้งท้องไม่พึงประสงค์เนี่ยถ้าหากว่าเด็กเกิดออกมาแล้วเนี่ยนะคะแล้วถูกทิ้งเนี่ย เด็กก็จะกลายเป็นเด็กกำพร้านะฮะมันก็ส่งผลกระทบต่อเงินของประชาชนอีกนั่นแหละเงินภาษีเพราะว่ามันจะต้องถูกปันไปไปไปช่วยรัฐสวัสดิการนะคะอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพ กว้างๆนะคะที่ทำให้เราได้เห็นนะคะว่ากลุ่มที่สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์สนับสนุนรีพับลิกันนะคะเขาก็ก็มองแบบนี้นะคะแล้วก็อีกอีกคนหนึ่งนะคะเมื่อถามว่า เขาจะเลือกใครเขาบอกเขาเลือกทรัมป์เขาบอกว่าถ้าดูในในสถานการณ์ยุคปัจจุบันนี้นะโอ้มันเกิดสงครามขึ้นทั่วโลกเลยนะคะเขามองว่าทรัมป์เนี่ยมีความแข็งแกร่ง
ค่ะ นะคะคุณขอบคุณคุณวัชรินทร์มากเลยนะคะแหมจังหวะสัญญาณเราจำเป็นจริงๆเพราะว่าเวลาหมดแล้วนะคะแต่โดยสรุปแล้วเนี่ยก็คือสองสนามนี้นะทั้งริพับลิกันทั้งทั้งเดโมแครตเนี่ยกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วก็ใช้กลยุทธ์สำคัญสำคัญของตัวเองนะคะและนี่ก็คือช่วงรายงานพิเศษ เลือกตั้งสหรัฐอเมริกากับเช้าทันโลกค่ะ